สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาออกมาชมธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติที่ พามาดูดอกไม้ป่าค่ะ จะมีดอกไม้ป่าขึ้นตามทิวเนี่ยข้างๆ เป็นดอกไม้เมืองหนาวที่เขาขึ้นเวลาช่วงซัมเมอร์ ก็สวยงาม ฤดูกาลของเขาช่วงนี้อังกฤษกำลังอากาศดีค่ะ นี่ก็เป็นเขาขึ้นตามป่าของเขาเอง สวยงาม อุดมสมบูรณ์มาก กำลังสวยพอเขาโดนแดดหน่อยเขาก็ออกอย่างงาม วันนี้เป็นธรรมะพาเที่ยวธรรมชาตินะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่อังกฤษเป็นดอกไม้เมืองหนาวค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวที่เขาออกช่วงซัมเมอร์ออกช่วงหน้าร้อน ก็จะมีดอกไม้ที่ออกช่วงหน้าหนาว จะมีดอกไม้ที่ออกช่วงหน้าร้อน ก็จะมี หลากหลาย อันนี้เป็นดอกไม้ที่เขาออกช่วงหน้าร้อน สวยงามเขาออกของเขาเองตามป่าไม่มีใครดูแลอันนี้คืออยู่ตามป่า เป็นดกมากค่ะ บ้านเราก็จะคล้ายๆดอกเข็ม ประมาณนั้น ตามฤดูกาลของเขา ดกมากเลยค่ะ คือสวย เขาโดนแดดหน่อยเนี่ยดอกไม้พวกนี้จะชอบแดด พอแดดออกนั่นหน่อยเขาก็สวยงาม บรรยากาศ อังกฤษตอนนี้ก็ วันนี้อากาศอยู่ที่25องศา25องศาก็ร้อนอยู่ ช่วงนี้กลางวันก็นานหน่อย อันนี้ก็6 โมงแล้ว พระอาทิตย์ยังอยู่ครึ่งฟ้าอยู่6 โมงเย็นก็2 ทุ่มก็ยังไม่มืดช่วงนี้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ล่ำลากันไปแค่นี้นะคะ ช่วงธรรมะพาเที่ยวธรรมชาติ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ